สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับผมพอดีบ่าวจิ้นลงมาหาพี่ชายนะครับ ลงมาเที่ยวนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ อยู่ ภาคตะวันออกนะครับ ของประเทศนะครับ นี่ครับผม นี่ก็คือด้านหลังนี่ เป็นสวนสาธารณะนะครับสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับหรือว่า ทุ่งนาเชยนะครับเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางของจังหวัดจันทบุรีนะครับ บ่าวจิ้นสิมาอยู่สัก สองอาทิตย์นะครับกะสิกลับไปยโสคือเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาฮู้นะครับมาฮู้ว่า จังหวัดจันทบุรีนี่ เป็นจังหวัดที่ แหล่งท่องเที่ยวนะครับของประเทศอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่มาท่องเที่ยวนะครับ แฟนคลับอาจสิบ่ฮู้นะครับเพราะว่า บ่าวจิ้นนะครับ เรียนจบจากจังหวัดนี้นะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ จบปริญญาตรีนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีนะครับจบอยู่นี่นะครับเอกนิเทศศาสตร์ ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็สามารถ เยือนถิ่นเก่านะครับแหล่งเก่าเนาะ แต่ก็ พัฒนาขึ้นหลายนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ผ่านมาดนแล้วนะครับบ่าวจิ้นเรียนจบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับก็สิบ สิบสี่ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลมก็สิแรงนิดนึงนะครับเพราะว่า มันอยู่สวนสาธารณะนะครับลมโกกดีนะครับก็ ขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเรา สิมาเว้านะครับว่า จังหวัดจันทบุรีนี่ มีแหล่งท่องเที่ยวอิหยังแหน่นะครับ ก็ดังคำขวัญนะครับของจังหวัดจันทบุรีว่า น้ำตกลือเลื่องนะครับ เมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดี แหล่งอัญมณีมากเหลือเสื่อจันทบูรสมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จังหวัดจันทบุรีนะนี่คือคำขวัญนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับ น้ำตกน้ำตกเรื่อยๆนี่ก็จะมีน้ำตก อ่าน้ำตกพิ้วนะครับน้ำตกพิ้วน้ำตก อ่ากระทิงนะครับน้ำตกสอยดาวนะครับ ผลไม้ก็จะมีทุเรียนนะครับเงาะ มังคุดนะครับ สละระกำนะครับ โดยเฉพาะนี่ช่วงเดือนนะครับเดือน เมษาพฤษภามิถุนานี่ก็เป็นช่วงผลไม้นะครับ เขาจะมีการจัดงานนะครับ วันผลไม้โลกเนาะอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ ก็จะมี อ่าหาดเจ้าหลาวนะครับอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ อ่าวกระทิงอ่าวยางนะครับ จุดชมวิวเนินเนินนางพญานะครับ ปากน้ำแขมหนูนะครับ แถวๆนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็จะมี การสร้างถนนขึ้นมาใหม่นะครับ เขาเอิ้นว่าถนน อ่าเฉลิม เฉลิม อ่าบูรพาชลทิศหรือเปล่านะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ น่าจะแม่นนะครับ บูรพาชลทิศ เป็นถนนที่ อ่าล้อมรอบนะครับ ไปตามชายทะเลนะครับ เป็นถนนที่สวยงามอีก ถนนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว อ่าวัดนะครับ วัดก็จะมีวัดเขาสุกิมนะครับ ของหลวงปู่สมชายนะครับ ท่านก็ได้ มรณภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี อ่าเขาคิชฌกูฏนะครับ เขาคิชฌกูฏนี่ก็ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็เขาคิชฌกูฏนี่เขาจะมีการขึ้นเขานะครับก็ก็จะมีงานในช่วงเดือน มกรานะครับ ถึง มีนานะครับก็งานงานขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ส่วนมากประชาชนนะครับ นักท่องเที่ยวนี่สิมากันหลายนะครับ มาสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ มาขอ อธิษฐานต่างๆนะครับ ถ้าถ้าสมหวังก็ต้องกลับมา ขึ้นอีกนะครับ นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างเลาะเบิ่งนะครับ สวนสาธารณะ อ่าทุ่งนาเชยนะครับ ตอนนี้บ่าวจิ้นเข้ามาใน สวนสาธารณะแล้วนะครับ ใจกลางสวนนะครับ นี่ครับผม นี่คือ อนุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จะอยู่ในใจกลางนะครับ ของ สวนเลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวจินพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มาอ่าร่วมนะครับกองกำลังอยู่จังหวัดจันทน์นี่นะครับ รวบรวมไพร่พลแล้วก็ ตีนะครับ เอาเมืองคืนได้นะครับ กอบกู้เอกราชให้ ประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจินพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ จะอยู่ใน บริเวณนี้นะครับ สวนทุ่งนาเชยนะครับ หรือว่าสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ พาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ บ่าวจิ้นมาออกกำลังกายอยู่นี่ดุนะครับ เพราะว่าเป็นสวนอยู่ใจกลางของจังหวัดเลยนะครับ เป็นบ่อนออกกำลังกายนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ สมัยบ่าวจิ้นมาเรียนอยู่นี่นะครับบ่าวจิ้นก็จะมาออกกำลังกายอยู่นี่นะครับ ส่วนมากคนก็จะมาออกในช่วงยามมื้อแลงนะครับยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้านะครับ แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ ฝนมันตกดุนะครับ เนี่ยฝนมันตกดุคนก็บ่ค่อยมาปานใดนะครับ ถ้ายามมื้อแลงนะครับ คนจะหลายนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เป็นคำคาถาบูชานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่นะครับ จะไปเบิ่งประวัติพี่น้อง อนุสาวรีย์ว่าสร้างขึ้นยามใดนะครับ นี่ครับผม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระราชชมพระราชสมภพพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ กอบกู้เอกราชนะครับ พศสองพันสามร้อยสิบ นะครับ สวรรคต พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นนะครับ เพื่อเทิดพระเกียรติ แล้วก็เป็นอนุสรณ์เตือนใจนะครับ ให้ชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนานะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่ครับผม พระองค์นะครับได้นะครับ ได้ไปกอบกู้เอกราชนะครับ กรุงศรีอยุธยามานะครับ เมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ นะครับ นี่ครับผม นี่ นี่คืออนุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เป็นไดพี่น้อง <laughs> บรรยากาศฝนก็สิตกอีกแล้วครับผม นี่เบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวจิ้นลงใหม่นะครับ ยังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ